ลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพความรักเป็นประ ก่อนย้ายเข้าภพมรณะ ดาวการเงินซึ่งเป็นดาวโทษทุกข์จะย้ายเข้าภพครอบครัวและการสร้างครอบครัว ดาวแห่งการสื่อสารและสังคมเพื่อนฝูงเป็นเกษตร วิ่งตามความรักจนเหนื่อย พอหยุดรักจะกลับมาวิ่งตามเราแทน คนโสดสนิทมีคนมาตามจีบแต่ไม่เอา ตามหาคนที่ตรงใจเป๊ะๆยังไม่เจอ พอปล่อยวาง คนที่ใช่จะเข้าหา แม้ไม่ตรงสเปคแต่โดนใจ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ เร่งรัดสถานะจนเขาถอยห่าง แต่พอเรานิ่งๆ เขาจะทนไม่ได้ แล้วให้สถานะเองโดยไม่ต้องร้องขอ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีเรื่องให้หวาดระแวง ยิ่งสืบยิ่งไม่รู้ ปล่อยจอย ถ้ามีอะไรเดี๋ยวรู้เอง แต่น่าจะไม่มีอะไร น่าจะคิดไปเองมากกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงครึ่งปีแรก โดยอิงจากลัคนาราศีเป็นหลักค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงประจำครึ่งปีนะคะ จะเป็นภาพรวมกว้างๆตลอดระยะเวลา หก เดือน ว่ามีดาวดวงไหนส่งผลกับดวงชะตาคุณในภาพรวมบ้าง ส่วนรายละเอียดในแต่ละเดือนเนี่ยจะทำแยกเอาไว้ให้ต่างหากเป็นดวงประจำเดือนค่ะ ก็สามารถติดตามรับฟังรับชมกันได้นะคะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สามารถทักไลน์มาอ่านรายละเอียดและนัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ เกดทำนายดวงโดยไม่มียานอย่างรู้นะคะ เป็นการใช้สถิติมาอ่านดวงให้ฟังค่ะ สำหรับช่องของ Lukgade Payakorn ทำคลิปเอาไว้ให้หลากหลาย มีทั้งดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำราศี ดวงการงานการเงินล้วนๆ ประจำลัคนา และดวงความรักล้วนๆ ประจำลัคนา สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก สนใจสามารถเข้าไปหาซื้อกันได้ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เริ่มต้นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวธนูลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าธนู ดาวประจำตัวก็คือดาวพระพฤหัส ซึ่งในช่วงตั้งแต่มกราจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ย ดาวประจำตัวสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน เป็นภพเรือนความรัก เป็นภพเรือนที่ทำให้คุณมีเสน่ห์มากๆ เพียงแต่ว่าพอดาวอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีมาตรฐานอ่อนแรงไปหน่อยเป็นประ ทีนี้เป็นประอ่อนแรงอ่อนแรงเรื่องอะไร ก็คือดาวไปอยู่ตรงไหนก็อ่อนแรงเรื่องนั้น ดาวมาอยู่ในภพความรักก็อ่อนแรงเรื่องความรัก อ่อนแรงในลักษณะนี้คือคนโสดสนิทก็มีโอกาสที่จะโหยหาความรักมากๆ แต่ก็ความหวังสูง อยากจะมีคนรัก อยากจะมีคู่ แต่ก็ต้องมีเงื่อนไขอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นต้องได้อย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นตามสเปคที่ตัวเองตั้งเอาไว้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็จะมีความทุกข์ หรือว่าถ้าได้มาแล้วมันยังไม่เป๊ะเนี่ยก็พยายามอยากที่จะให้มันเป๊ะให้ได้ มีคนเข้าหาเยอะ แต่ไอคนที่เรารู้สึกว่ามันเป๊ะจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อาจจะยังไม่มา ส่วนคนที่เข้าหาเราก็มองข้ามๆไป บางทีมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่มีคนเข้าหาเยอะมีคนมาจีบมีคนมาสานสัมพันธ์น่ะมันควรจะต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่าการที่ดาวประจำตัวอยู่ในภพความรักเนี่ยทำให้มีเสน่ห์มากๆดาวสำคัญสำคัญอื่นๆก็คือมีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวการเงินจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับความรักเท่าไหร่แต่ว่าท่านก็สถิตอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวกับสังคมเพื่อนฝูงดังนั้นในช่วงต้นต้นปีเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้พบปะผู้คนมากมายนะมีโอกาสสร้างเงินสร้างรายได้มีสังคมใหม่ๆในการสร้างเงินสร้างรายได้ตรงนั้นก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้พบเจอกับความรักพอดาวย้ายก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนแห่งการสร้างครอบครัวหรือว่าภพเรือนครอบครัวดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวการเงินและท่านเป็นดาวโทษทุกข์นะคะดังนั้นเมื่อย้ายเข้าสู่ภพที่เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยการจะสร้างครอบครัวการจะลงหลักปักฐานเนี่ยบางทีมันเกิดปัญหาก่อนแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นปัญหาเนิ่นนานเนื่องจากว่าดาวพระเสาร์ท่านไม่ใช่ดาวที่เสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นท่านเป็นดาวโทษทุกข์ก็จริงก็ส่งผลเสียก่อนแต่ว่าในระยะยาวก็จะดีเพราะว่าท่านมาจากภพเรือนการเงินมันอาจจะมีปัญหาหงุดหงิดจุกจิกใจในเรื่องของการสร้างครอบครัวในเรื่องของเงินแต่ว่ามันก็น่าที่จะเคลียร์ปัญหาลงตัวได้แต่ทุกอย่างควรจะเคลียร์ในช่วงต้นต้นปีก่อนที่จะไปถึงกลางปีเพราะพอกลางปีเนี่ยตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมดาวประจำตัวคุณจะเสียและจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะใครก็ตามที่มีคนรักคนคุยเนี่ยคนคุยบางทีคุณต้องการจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็อาจที่จะต้องมีวิธีการที่จะพัฒนาที่ไม่ได้เร่งเกินไปแต่ก็อย่าให้ช้าเกินไปมันอาจจะยากตรงนี้หน่อยเพราะว่ามันดูว่าคุณอาจจะเร่งเนื่องจากว่าดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพความรักเนี่ยคุณก็อยากมีความรักและไม่ชอบความรักแบบไม่มีสถานะอยากจะเปิดเผยอยากจะชัดเจนอะแต่เร่งเกินไปก็ไม่ดีเพราะมันจะทำให้เขาวิ่งหนีอยู่เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เร่งเลยนิ่งไปเลยเนี่ยก็ไม่ดีเหมือนกันถ้าเกิดมันช้าเกินวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยมันก็จะทำให้โอกาสมันจะเสียไปเพราะดาวของคุณจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหายเนี่ยความรักมันจะก่อเกิดไม่ค่อยได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคู่เป็นแฟนกันชัดเจนแล้วเนี่ยเมื่อดาวประจำตัวเข้าสู่ภพเรือนเสียหายเนี่ยก็ค่อยๆประคองกันต่อไปได้ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยจริงๆในช่วงต้นปีเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะแต่ว่าเนื่องจากพอดาวประจำตัวคุณมันมีความอ่อนแรงอ่ะคุณจึงมีเกณฑ์ที่จะหวาดระแวงหึงหวงได้ง่ายๆแล้วประกอบกับว่าในช่วงตั้งแต่กุมภาพันธ์ไปเนี่ยมันมีดาวโทษทุกข์เข้าสู่ภพเรือนครอบครัวเนี่ยคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วหรือว่าคนที่คบหากันมานานเป็นแฟนกันมานานจนเหมือนว่าเป็นครอบครัวกันแล้วหรือว่าใกล้ๆจะแต่งงานกันเนี่ยบางทีมันมีเรื่องเข้ามาที่ทำให้คุณกังวลใจมีเรื่องเข้ามาที่ทำให้คุณหวาดระแวงได้ง่ายเกิดจากการที่ดาวพระเสาร์เข้ามาก่อกวนแต่อย่างที่บอกดาวนี่มันไม่ได้เสียจนเกินไป ดังนั้นบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณคิดไปเองก็ได้ หรือบางทีเรื่องที่เข้ามาก่อกวนอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือความหวาดระแวงที่คุณมีต่อคนรักนะ แต่อาจจะเป็นเรื่องของการเงินก็ได้ เพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวการเงินนะคะ เข้าพบครอบครัวก็ครอบครัวมีเกณฑ์โดนก่อกวนในเรื่องของการเงิน อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ครอบครัวจะต้องใช้เงิน อาจจะไม่ใช่คุณก็ได้นะที่ต้องใช้เงินแต่เป็นเรื่องของครอบครัวคนในครอบครัว แล้วมันก่อกวนทำให้คุณมีความรู้สึกไม่สบายใจ พอไม่สบายใจพอ noise เนี่ยก็จะทำให้คุณไปเซ้าซี้อะไรกับคนรัก คนรักก็มีความเครียดอยู่แล้วด้วย ก็จะยิ่งทำให้เขาถอยห่าง พอเขาถอยห่างทีนี้เราก็ยิ่งนอยเพิ่มเข้าไปอีก ตรงนี้เนี่ยต้องอยู่เฉยๆเข้าไว้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนรักทำอะไรลับๆแล้วล่อปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยคุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวคุณได้รู้เอง เพราะว่าดาวมันไม่ได้เสียหายขนาดนั้นนะคะ แต่คิดว่าส่วนใหญ่ไม่น่าจะมีอะไร บางครั้งอาจจะกังวลว่าคนรักเอาเงินไปใช้ในรูปแบบไหนหรือเปล่า ที่ทำให้เรากังวลใจและเราก็พยายามจะสืบยิ่งสืบยิ่งไม่รู้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สืบนะ เดี๋ยวรู้เองนะ ส่วนใหญ่แล้วนะ ถ้าพื้นดวงความรักนะ ในพื้นดวงเดิมของคุณไม่เสียนะคะ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอก ส่วนใหญ่จะกังวลไปเอง แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงกลางๆปี อันนี้มีโอกาสเหมือนกันว่าจะเกิดปัญหา เพราะว่าดาวย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะ และความรักก็มีเกณฑ์ห่างเหินได้ ดังนั้นก่อนที่ดาวประจำตัวจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหาย ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกในเรื่องของความรักอะไรที่ไม่ดีเนี่ย คุณนิ่งๆ คุณใจเย็นๆ เดี๋ยวคุณจะได้รับรู้คำตอบ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะได้รับการเคลียร์ แต่ไม่ใช่นิ่งเฉยจนเกินไปนะคะ นิ่งแต่รอดูท่าที มันมีโอกาส เดี๋ยวมันจะมีดาวเล็กๆที่ขยับย้ายตามเดือนต่างๆเนี่ย เดี๋ยวไว้ไปดูดวงประจำเดือนเนี่ย มันก็จะมีจังหวะที่มันจะสามารถกระชับความสัมพันธ์ได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเร่งรัด หรือว่าไปหวาดระแวงอะไรมากเกินไป แล้วก็คุยเคลียร์ปัญหากันได้ก่อนที่จะถึงช่วงกลางปีที่ดาวประจำตัวคุณจะเสียค่ะ มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่ของคนคาดหวังสูงนะคะ เป็นคนที่มีคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะ ถ้ามีไพ่ Lovers เข้ามาในตำแหน่งของความรักเนี่ย แปลว่ามีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เนี่ยเนี่ยมีสองถ้วยที่ตั้งอยู่แต่ไม่มองไปมองสามถ้วยที่ล้มลง ก็คือมีคนมาสานสัมพันธ์กับคุณเพียงแต่ว่ามันยังไม่ตรงใจไม่ตรงสเปคไม่ได้มองไปมองไอ้คนที่เขาไม่ได้เข้ามาแต่คนเหล่านั้นเนี่ยจะตรงใจตรงสเปคมากกว่าไอ้ความคาดหวังสูงตรงนี้ก็เลยทำให้มันโหยหาความรักอยากมีแต่มันก็มีไม่ได้สักทีทีนี้ถ้าคุณปล่อยว่างๆนะคะอย่าไปเร่งรัดว่าพยายามจะต้องอยากมีคนรักได้เร็วนักแล้วก็พยายามที่จะต้องได้คนรักที่ตรงสเปคตรงทุกจุดมากมายขนาดนั้นเนี่ยพอคุณปล่อยวางตรงนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีนะมันมีคนเข้ามาอยู่แล้วเพียงแต่คุณไม่มองหรือว่าคุณก็เก็บเอาไว้เป็นแค่คนคุยนะความรักความสัมพันธ์มันก็เลยอยู่ในรูปแบบของ The Moon ก็คือความอึมครึมอึมครึมคุณไม่ได้อยากจะชัดเจนอะไรกับใครเพราะยังไม่มีใครตรงใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณก็ด้วยความที่อยากมีความรักไงก็เลยเก็บเอาไว้เป็นคนคุยก่อนบางทีมันจะมีลักษณะนี้อยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่เอาแน่ๆคุณก็อยากเก็บเขาไว้เป็นคนคุยเลยนะคะมันจะเสียเวลาเขาเสียเวลาเรามากกว่าทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยวางสเปคของคุณได้ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันช่วงใกล้ๆก่อนจะกลางปีนั่นแหละมันจะมีการเปลี่ยนแปลงดีๆคนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ตรงใจไม่โดน ใจอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวอยู่ดีๆเนี่ยเขาจะเข้ามาปรากฏตัวในหัวใจในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกปล่อยวางและคุณไม่ยึดติดกับสเปคอะไรแล้วเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune มาพร้อมกับไพ่ Lovers เนี่ยมันเป็นไพ่เนื้อคู่เพียงแต่ว่ากว่าจะมันเป็นคู่กันเนี่ยมันเจอไพ่อุปสรรคปัญหาไปก่อนคือไพ่เสียสองใบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ที่ใจคุณนั่นแหละใจคุณวิ่งตามหาความรักที่มันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้นะคนคนที่ตรงกับสเปคคุณเนี่ยหรือมีอยู่จริงก็ได้เพียงแต่ว่าเขามีเจ้าของไปแล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องปล่อยวางตรงนั้นแล้วลองพิจารณาคนที่เข้ามาลองพิจารณาคนที่เขามีความจริงจังจริงใจเขาอาจจะไม่ได้ตรงสเปคมากนักแต่ถ้าคุณเปิดใจก็จะเห็นอะไรดีๆนะเขาจะพุ่งเข้ามาหาทีนี้พอเขาพุ่งเข้ามาหาแล้วคุณเปิดใจเนี่ยตรงเนี้ยบางทีคุณไม่ต้องพยายามอะไรเลยถึงแม้ว่ารูปร่างหน้าตาจะไม่ตรงสเปคเลยแต่ว่าอยู่ดีๆเราก็มีความรู้สึกอบอุ่นใจที่มีเขาอยู่รอบกายค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่ของคนที่พยายามจะถือไพ่เหนือกว่าแล้วก็พยายามจะควบคุม control นะคะส่วนไพ่เขาเป็นไพ่ของความหวาดระแวงเป็นไพ่เด็กๆนะจริงๆก็เป็นไพ่ของการที่เขาก็กลัวๆระแวงคุณเหมือนกันแล้วก็กลัวถูกการควบคุม control ดังนั้นมีเกณฑ์ทีเดียวว่าคุณอยากจะควบคุมให้สถานการณ์ความรักเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการซึ่งมีแนวโน้มว่าก็คุณต้องการอยากที่จะให้มันชัดเจนอยากที่จะเลิกเป็นแค่คนคุยและอยากจะมีความรักที่ชัดเจนและตามลักษณะที่ดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพความรักก็อยากมีแฟนอยากมีคู่ไม่ใช่แค่มีแค่คนคุยทีนี้พอคุณยิ่งเร่งรัดเนี่ยเขายิ่งกลัวเขายิ่งหนีเพราะเขาได้ไพ่เด็กดื้อนะจริงๆแล้วอ่ะเขาก็อาจจะรักคุณแต่ว่าพอคุณเร่งรัดอ่ะเขาจะไปอีกทางนึงตามความดื้อของเขาดังนั้นเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนต้องมีการปรับจูนนะคะก็คือตัวคุณอ่ะก็ต้องลดการเร่งรัดตรงนั้นตัวเขาเนี่ยก็ต้องเลิกดื้อหน่อยซึ่งมันจะมีการปรับจูนตรงนี้ระหว่างทางอยู่เหมือนกันและสามารถเปลี่ยนมาเป็นความรักที่ดีเปลี่ยนมาเป็นการริเริ่มความรักใหม่ๆได้เพราะไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ดีๆแล้วก็เป็นไพ่ถ้วยด้วยถ้วยก็คือความหวังกำลังใจความรักความรู้สึกดีๆจากไพ่ดาบมาเนี่ยมันมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงอยู่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ก็คืออย่างที่บอกไปคุณต้องลดทางฝั่งคุณเขาก็ต้องเลิกดื้อนะคะตรงนี้พอคุณเลิกเร่งรัดนะเดี๋ยวยังไงเขาก็วิ่งตามมาเองเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยด้วยความที่เขาได้ไพ่เด็กแบบเนี้ยนะคะเขาก็แค่ดื้อไปอย่างนั้นแหละดื้อเพื่อที่จะให้คุณรู้ว่าคุณเอาชนะเขาไม่ได้แต่ถึงอย่างไรเขาก็ต้องมาสยบที่คุณเพราะไพ่จบมันสวยนะถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่เล็กๆแต่เนื่องจากว่าคุณก็ยังไม่ได้มีสถานะอะไรกันเป็นแค่คนคุยมาเนี่ยแล้วพอมาเป็นไพ่จบด้วยไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยก็แปลว่ามันก็เริ่มต้นและเริ่มต้นมีสถานะแล้วจึงมีโอกาสนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่การเป็นคนรักแบบชัดเจนได้โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอเพียงแต่ว่าคุณต้องถอยๆออกมาให้เขารับรู้ในทีว่าคุณต้องการมีสถานะแต่ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรเดี๋ยวเขาให้เองค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ประจำตัวคุณนี่ได้ไพ่เดวิลเลยนะคะเป็นไพ่ของความขี้กังวลขี้หึงหวงขี้หวาดระแวงนะ มีโอกาสทีเดียวที่คุณจะหวาดระแวงด้วยเรื่องต่างๆ นานามากมายเลยมันมีความอึมครึมอยู่ในความสัมพันธ์อยู่เหมือนกัน ส่วนไพ่ของเขาได้ไพ่เหรียญนะคะไพ่เก้าเหรียญเนี่ยไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ของความที่ก็ยังรักมั่นคงกับคุณดีอยู่นะแต่อาจจะไปมุ่งมั่นในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะมีปัญหาการเงินอะไรบางอย่างก็ได้เพราะว่าไพ่ที่มาติดกับไพ่เหรียญมันเป็นไพ่ของความอึมครึมเป็นไพ่ของความไม่ชัดเจน ดังนั้นเขาอาจจะมีการปิดปิดบังบังซ่อนเร้นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แล้วมันทำให้คุณเข้าใจไปได้หลายเรื่อง คุณอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาปิดบังซ่อนเร้นเรื่องการเงิน แต่คุณอาจจะไปหวาดระแวงว่าเขามีอะไรลับๆล่อๆหรือเปล่าไอแอบมีกิ๊กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะรู้ก็ได้ว่าเขาปิดบังอะไรเรื่องการเงิน แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็พยายามสืบพยายามสอบหา ยิ่งสืบยิ่งไม่รู้ เพราะว่ามันคือไพ่ของความปิดบังซ่อนเร้น คือไพ่ของความอึมครึมอยู่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ นั่นแปลว่ายิ่งอยากรู้มันจะยิ่งไม่ได้รู้ คุณต้องปล่อยนิ่งๆว่างๆไปเดี๋ยวก็รู้เองเพราะไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยคือไพ่ของผู้รู้ผู้วิเศษ รู้ทุกอย่างแหละค่ะ คุณอยากรู้อะไรเดี๋ยวคุณจะได้รู้ แต่ว่าเป็นการรู้ที่คุณไม่ต้องไปสืบเสาะหา ถ้าแม้นว่าคุณจะอยู่ในส่วนน้อยนะคะ คือถ้าพื้นดวงเดิมของคุณเสียนะ อยู่ในส่วนน้อยก็คือมันมีเรื่องของรักซ้อนเขาแอบปิดบังซ่อนเร้นใครบางคนเอาไว้แอบมีกิ๊กกับพูดง่ายๆนะคะ แล้วคุณพยายามสืบเนี่ยมันจะไม่ได้หรอก แต่พอคุณปล่อยนิ่งๆอ่ะเดี๋ยวคุณจะได้รู้ เดี๋ยวคนคนนั้นที่เขาไปแอบกิ๊กกักด้วยเขาจะเผยตัวมาเองนะเดี๋ยวพอคุณรู้คุณก็จะจัดการได้ว่าคุณจะเอาอย่างไร มันก็มีเกณฑ์เหมือนกันว่าพอรับรู้คุณก็ตัดสินใจเด็ดขาดเหมือนกัน เพราะว่าในช่วงกลางๆปีเนี่ยดาวประจำตัวคุณเข้าสู่ภพเรือนมรณะก็จะมีความเด็ดขาด ถ้าเกิดว่ารู้ว่าเขาไปแอบมีกิ๊กแบบจริงจังเลยแบบจับได้ แบบมีหลักฐานก็พร้อมเลิกเหมือนกัน แต่บางทีนะส่วนใหญ่มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกถ้าพื้นดวงคุณไม่ได้เสียในเรื่องแบบนี้จริงๆอะนะคะ มันเป็นเรื่องของการที่คุณอาจจะมีเกณฑ์หวาดระแวงไปเองมากกว่า เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณมันอ่อนแรงไงก็หวาดระแวงได้ง่ายคิดเยอะคิดมากได้ง่าย ส่วนมันมีดาวพระเสาร์เข้าสู่ภพเรือนครอบครัวนะคะ ดังนั้นมันก็มีเรื่องมีความเครียดของคนรักในด้านใดด้านหนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเงิน หรือปิดบังเรื่องอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเงินไว้ แล้วก็ทำให้คุณเข้าใจผิดว่าเขาปิดบังเรื่องอื่น ๆ อย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณนิ่งๆเฉยๆเดี๋ยวก็ได้รับรู้เองเขาปิดไม่มิดหรอกค่ะสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องมาปรึกษาคุณมาคุยกับคุณพอไพ่จบไพ่สรุปมันเป็นไพ่ของการสื่อสาร และดาวแห่งการสื่อสารของดวงของคุณมันเป็นเกษตรอยู่ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะสื่อสารกับใครนอกจากคุณซึ่งเป็นแฟนเขาหรือเป็นคู่ชีวิตเขานั่นแหละเขาก็จะต้องมาคุยมาเปิดอกเปิดใจคุยกัน เดี๋ยวคุณก็ได้รู้เอง และถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับรักซ้อนอะไรเนี่ย คุณจะสามารถช่วยเขาแก้ปัญหาได้ด้วยค่ะ